สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งท่านใน YouTube และก็ทั้งเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ หลังจากที่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่ารถผมปุกกีเสียงดังครับ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ จากช่างช่างหมู tomorrow ช่างหมู tomorrow เนี่ยไม่ได้มาจากว่าโทรไปถาม ช่างหมูเมื่อไรสิมามืออื่นมืออื่นนะครับ มืออื่นตลอด <laughs> นี่คือฉายาใหม่ครับ ช่างหมู tomorrow นะครับ
มืออื่นเดี๋ยวอาทิตย์หนึงแล้ว
<laughs> มืออื่นนี่อาทิตย์หนึ่งเลยครับ
สองอาทิตย์อะมืออื่นนี่
โทรไปถามมือได้กับมืออื่นมืออื่นครับ โอ้ยบ่มีมือนี่จักเถื่อ มือใดกับมือมือใดก็บอกว่ามืออื่นครับ วันนี้มาถึงแล้วนะว่าสิมาตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งกันละ
แต่ปีแต่ปีกายหมด
ได้ไปกายเพิ่นครับเพราะท่านหอดอยู่เอา ทำในราคาประหยัดนะครับ <laughs>
ประมาณหาหมื่นกว่าบาทดีเนาะ
เอ๊ะเออ
ประหยัดเหรอ
เฮ็ดเจ๊กบ่หลายหู้ครับ <laughs> ตามงบตามงบ
เป็นประหยัดเนาะ
เออเอางบประหยัดก่อน งบประหยัดก่อน เอาปลายอาร์มแล้วก็ เอินหู้ยังเฮ้อหู้ถึง
บุกี้คู่บุกี้
หู้ปุกกี้เออปลายอาร์มตัวตัวคนน่ะเอาปุกกี้
กี่สี่สี่ลูก
สี่หู้ก็พอ แต่ว่าเรื่องรูนี่
อยู่ได้อีกสี่ปี
ฮะ รถบ่
แม่น
รถหรือหู้ปุกกี้
เดี๋ยวสมัยอยู่อีกสี่ปีเลย
<laughs> มัน เออเอาซ้ำนี่แหละนะครับเดี๋ยวขาตะกะแตนกับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวลองลองแผ่นเอานะครับเดี๋ยวลองแผ่นเอา เพราะว่า ตัวแกว่ามีตังค์นะครับ มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์มีตังค์น้อย เก็บไว้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าทำเยอะกว่านี้นี่ มันจะได้เส้นสร้างหมูครับ
ก็เสียเก็บเครื่องมือกลับได้หนึ่ง
ฮะ เส้นนี่เก็บขึ้นมือกลับเลย โอ้ยแกเฮ็ดเงินสดแล้วเนาะเฮ็ดแล้วเลยจะสิบอกว่าเส้น
โอ้โห ใครอยู่สัตว์
ฮะ
ใครอยู่สัตว์
เออ เออ ไอ้รูฟันเนี่ยหูเขียวพี่น้องหูเขียวก็หลวม มันหลวมมันเป็นรูปไข่ ต้องทำการพอกใหม่แล้วกึ่งใหม่อีกครับโอ้ แต่อันนี้ก็ยากเลย เดี๋ยวแค่อันนี้ก็ยากเลย ก็ต้อง ทำใหม่ไม่รู้ว่าจะ โอ้ยอีกมืออื่นนาทีแล้วนะครับเนาะ
ครับผมพูดกันแล้ว
มืออื่นแล้วมืออื่นแล้ว
สายจวดอยู่แล้วก็เลยลูกมือมาซาเนี่ยตัวก็เร็ว
เนี่ยใดวะ
มาซาอยู่ตัวก็
มาสาแต่ว่าก็เร็ว
แต่ว่างานเร็วขึ้น
โอ้ มาสาแต่ว่าเห็นงานเร็ว นึกว่าแต่มาสาแต่ว่าเร็วเนี่ยเออ เหตุสงสัยนะครับเอ้า นี่แหละก็ตามที่พี่น้องเคยเบิ่งคลิปมันละหลายๆคนโทรมาถามเลย โทรมาถามว่าขอเบอร์ช่างหมูเนี่ยครับให้ไป จักจักคนว่าสามคนสองสามคน ให้เบอร์ไปนะครับ
ใส่บริการบ่เดียว
ว่าใส่บริการมาแล้ว
แบบดี
<laughs> แบบดี
มีสแกนผู้ดีๆเด้
โทรมาถามเลยครับเขาเบิ่งคลิปแล้วก็โทรมาถาม
เออสแกน มีสแกนผู้ดีๆ มีสแกนผู้รวยๆเด้
ครับ
สุดยอด
ไปอีกว่า เสียอังเลยไปเฮ็ดให้เพิ่นบ่
ไป
เสียอังเลยโทรหาแล้วบ่
ไปโทรหาหลายคนอยู่
บ่เสียอังก็บ่หันอยู่ว่าเห็นโทรมาอยู่ ว่าสิเฮ็ดคือกันว่าซั่น
เออ
เสียขอเบอร์แน่ว่าซั่นเอาจัดไปนะครับ ช่างหมู
มี
tomorrow นะครับ
มีสแกนผู้ดีๆเด้ รับรวยรับรวยสแกน แต่เขาไม่โคตร
<laughs> เอาหลังปีใหม่ครับ มีหยังสิฝากตอนถอกแกเนี่ย
โอ้ขอให้สแกนเป็นคนทุกคนร่ำรวยนะครับเด้อ
เออ
ถือลอตเตอรี่บัตรทุกคนเลย
รางวัลข้างเคียงบ่
รางวัลที่หนึ่งไปโหลด
รางวัลข้างเคียงเลขท้ายสองตัว โอ้ย
เฮ็ดงานของได้ก็ได้เงินบัตรทุกคนนะเฮ็ดงานได้ก็ก็ร่ำรวยบัตรทุกคน
เออ ครับ
นะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
ร่ำรวยครับผมเขาไม่โคตรทุกคน
นะครับคือกันกับช่างหมูล่ะช่างหมูก็
อ่าครับ
ร่ำรวยแต่ผู้เดียว
<laughs> ก็รวยเรื่องสร้างหมูเด้อ
เออเอาเลยครับนี่กำลังเอาออกในคางหนึ่ง เหลือ ฟังตู้มันเฮ็ดจังได๋บัดนี้ พอกบ่
เนี่ยตัวนี้สิใส่บูทได้เลย
โอ้ใส่บูทได้เลย มา เอาสนใจนะครับสนใจก็โทรติดต่อสอบถามนะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ช่างหมู tomorrow ครับขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
หนึ่งสองห้าห้า
หนึ่งสองห้าห้า
สามหนึ่งเก้าครับ
สามหนึ่งเก้าครับเอาเบอร์นี่แหละนะครับรับทุกรับทุกเทื่อไว้โทรไป
ครับผม
ได้เสมอ แต่บอกว่ามืออื่น
บอกอื่นเป็นสายยาอยู่เลย
เป็นสายยาเลยนะนี่
สายยาอื่น
มืออื่นมืออื่น
เออ
มืออื่น มืออื่นตลอดนะครับเอา ขอบคุณพี่น้องที่ตามครับจังค่อยมาถ่ายเบิ่งผลงานมืออื่นนะครับพี่น้อง ค่อยมาดูผลงานว่าพรุ่งนี้จะ แน่นขึ้นไหมนะครับ
เด็ดบอ
เออสำเร็จบ่พ่อได้ใช้งานอีกจัก สี่สห้าปีบ่
เออ ได้ครับได้ได้
เจอกันคลิปหน้าครับโชคดีพี่ชัยพี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ